สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เราอยู่กันในช่วงเล่มนี้มีอะไรจะบอก อยู่กับผมเหมือนเดิม Mini Reader นะครับผม ในวันนี้ผมได้นำหนังสือที่ผมมองว่าเป็นหนังสือที่ tier one ของชีวิตเลยนะครับ ที่ผมได้อ่านมา รู้สึกเป็นอันดับต้นๆที่ผมจะเลือกมาประยุกต์ใช้ในชีวิตนะครับ เป็นหนังสือเรื่องที่ชื่อว่ากล้าที่จะถูกเกลียดของคุณคิชิมิอิชิโร่นะครับผม จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นหนังสือที่บอกว่า ในการที่เราจะมีความสุขกับตัวเองเนี่ย เราต้องกล้าที่จะยอมรับความเกลียดชังจากบางสิ่งบางอย่างนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นหนังสือที่ เขย่าจิตใจของเราค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับผม ซึ่ง เนื้อหาในการเล่าเนี่ยจะเล่าในมุมมอง บุคคลที่3นะครับเล่าว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเนี่ย มีปัญหาที่จะ ใช้ชีวิตของตัวเอง จึงไปหาจิตแพทย์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้คุยกันต่างๆนานา จนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับคุณผู้ฟัง ความรู้สึกแรกตอนแรกที่ผมได้อ่านเนี่ย ก็ยังมีบางอย่างที่ผมรู้สึกตกใจว่าเอ้ยจริง ๆแล้ว หลายๆ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมาจากสิ่งนี้หรอสิ่งนี้หรอนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่ง ผมมองว่า หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับผม ผมจึงได้สรุปและนำ เนื้อหาต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่าย และสามารถนำไปใช้ได้นะครับผม ซึ่งเรื่องราวที่ผมสรุปเนี่ยก็จะมีเป็นหัวข้อด้วยกันนะครับผม เรื่องที่ 1 อย่าเชื่อเรื่องแผลใจ แอดเลอร์เนี่ยไม่เชื่อเรื่องแผลใจ แอดเลอร์ก็คือนักจิตวิทยาที่เป็น ตำนานของนักจิตวิทยานะครับในสมัยก่อน อดีตไม่สามารถส่ง ผลกระทบให้ปัจจุบัน ก็ความหมายที่เขาจะสื่อเลยก็คือ อดีตที่เคยผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะกำหนดปัจจุบันได้เลย แต่ปัจจุบันต่างหากที่จะกำหนดอดีตนะครับผม ในอดีตกาลเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นทั้งอุทาหรณ์และเป็นเรื่องราวที่เป็นอนุสรณ์นะครับผม แต่สิ่งที่จะกำหนดอดีตจริงๆเนี่ยก็คือความคิดที่เราให้ในปัจจุบันนะครับ จริงๆ อดีตก็คือเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว แต่ การที่เราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราคิดถึงอดีตนั้นเนี่ยเราต่างหากที่เป็นคนกำหนดในอดีตนะครับผม เราโกรธจริงๆ เพราะไม่ได้อารมณ์เสีย เราแค่มีเป้าหมายอยากควบคุมด้วยความโมโหเท่านั้น อารมณ์โกรธเป็นเพียงเครื่องมือที่จะควบคุมบุคคลคนนั้นให้ฟังเรานะครับ ในแต่ละเรื่องเนี่ย เราอาจจะมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องในการระงับเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง แต่แอดเลอร์บอกว่า ความโกรธแล้วจริงๆเป็นสิ่งที่ควบคุมได้เราเลือกที่จะโกรธหรือไม่โกรธก็ได้นะครับผม สมมุติเราเจอแมวตัวหนึ่ง ทำแก้วแตก อยู่ที่พื้นนะครับผม บางครั้งเราอาจจะไม่โกรธเลยนะครับเวลาเจ้าแมวตัวนี้กำลังทำอะไรในบ้านของเราพัง แต่บางครั้งเนี่ยถ้า น้องของเราเนี่ยน้องที่เราไม่ชอบมากๆเนี่ยอยู่ดีๆทำแก้วแตกเราอาจจะมีอารมณ์เสียและต่อว่าน้องคนนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแอดเลอร์ก็ได้บอกไว้ว่าความโกรธพวกนี้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับผม เราเลือกที่จะโกรธหรือไม่โกรธก็ได้ หากเราเลือกที่จะโกรธเท่ากับว่าเราต้องการใช้อารมณ์โกรธเนี่ยเป็นเครื่องมือในการควบคุมสิ่งนั้น นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหากเราใช้อารมณ์โกรธไปกับแมวเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้สามารถควบคุมอะไรได้แมวตัวนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยซ้ำเพราะว่า บางทีมันอาจจะไม่รู้สึกว่าเรามีความโกรธนะครับผม คนเราอยากมีชีวิตที่ดีกว่าแต่ไม่กล้าลงมือทำเพราะตอนนี้ก็สบายอยู่แล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้พลังงานและเวลาสูงเสมอ หลายๆคนเนี่ยก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่มันสามารถพัฒนาได้มากขึ้นนะครับผม แต่ หลายๆคนก็จะพูดว่าไม่มีเวลาไม่มีทุนไม่มีเงินนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่เราไม่มีเหล่านี้ มันมาจากความคิดที่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราสบายอยู่แล้วหากเราต้องทำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องเสียเปลืองพลังงานเปลืองทั้งเวลาเปลืองทั้งเงินนะครับผม มันเลยเรามนุษย์ก็เลยหาข้ออ้างที่จะ ไม่ลงมือทำ เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้จริงๆเขาพอใจอยู่แล้วเขาแค่หาข้ออ้างเพื่อที่จะให้เขาสบายใจนะครับคุณผู้ฟัง อันนี้ก็น่าจะตรงใจใครหลายๆคนครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องบทแรกเรื่องแผลใจนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่ง หลายๆอย่างเนี่ยตอนแรกผมที่อ่านเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งที่ พออ่านแล้วผมก็รู้สึกเคืองเล็กน้อยนะเพราะว่ามันโจมตีเรื่องโจมตีจิตใต้สำนึกเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม ทั้งเรื่องความโกรธที่จริงๆแล้วเราเลือกที่จะไม่โกรธก็ได้แต่เราเลือกที่จะโกรธเพราะเราต้องการควบคุมสิ่งนั้นนะครับ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ผลด้วยและมันเป็นผลไปในทางเชิงลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม หัวข้อที่2ความทุกข์ใจทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ นะครับผม ซึ่งพอเจอประโยคนี้เข้าไปเนี่ยผมอึ้งเลยนะครับผม แอดเลอร์ได้บอกไว้ว่าความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นบนโลกทั้งหมดเนี่ย เกิดจากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคุณผู้ฟัง แม้จะต้องแตกต่างแต่มนุษย์ทุกคนจริงๆแล้วเท่าเทียม นะครับ ต่อให้เป็นคนไร้บ้านไปจนถึงประธานาธิบดีเนี่ยทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมกันหมด แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความทุกข์ใจเนี่ย เนื่องจากว่า หากความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยความเป็นทุกข์ของมนุษย์ก็จะเกิดขึ้นตามสัญชาตญาณ นะครับตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะเป็นทุกข์อยู่หรือเปล่าเป็นทุกข์จากการทำงาน จริงๆเราไม่ได้เป็นทุกข์จากการทำงานหรอกครับเราเป็นทุกข์กับเพื่อนร่วมงานต่างหากอาจจะเป็นทุกข์กับหัวหน้าหากงานนี้ไม่สำเร็จคุณผู้ฟังอาจจะไม่ได้เป็นทุกข์เพราะว่างานชิ้นนี้ไม่สำเร็จ แต่อาจจะเป็นทุกข์เพราะว่าอาจจะเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับหัวหน้าหัวหน้าอาจจะ มาตำหนิเรามาตักเตือนเราซึ่ง เราอาจจะไม่ชอบนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วหากสังเกตดีๆเนี่ยความทุกข์หลายๆอย่างเนี่ย ไม่ได้เกิดจากวัตถุสิ่งของนะครับแต่เกิดจากคน เกิดจากความสัมพันธ์นะครับผม หากมองทุกคนเป็นมิตรเนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้การที่เรามองทุกคนเป็นมิตรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับคุณผู้ฟัง ตามผมทันนะ การที่เรารู้สึกว่าคนนู้นคนนี้คนรอบๆเราเนี่ยเป็นมิตรเป็นพวกเดียวกับเราเนี่ย เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเราจะรู้สึกว่าเราเป็นศูนย์กลางเราจะไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่นะครับเราจะรู้สึกว่าเราเชื่อใจทุกคนได้ จริงๆวิธีการนี้ก็ใช้เพียงแค่ความคิดนะครับช่วงที่คุณผู้ฟังอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ตามเนี่ยพอมองเข้าไปผู้คนรอบข้างเนี่ย หากเราคิดว่าทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนเราทุกคนคือพวกเดียวกับเราเนี่ย keyword ก็คือทุกคนเป็นพวกเดียวกับเราเนี่ย เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วเราก็จะเป็นมิตรกับทุกคนและทุกคนก็จะเป็นมิตรกับเรานะครับคุณผู้ฟัง ภารกิจหลักๆทั้ง3ในชีวิตเนี่ยคือการงานการเข้าสังคมและความรักนะครับ มนุษย์เกิดมาอย่างแรกก็คือ ได้รับความรักจากพ่อแม่นะครับเพื่อที่จะเติบใหญ่และสามารถดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองได้นะครับผม ภารกิจที่2ก็จะเป็นการเข้าสังคม การเข้าสังคมเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญสิ่งหนึ่งของมนุษย์นะครับเพราะว่า มนุษย์จำเป็นต้องเข้าสังคมเพื่อที่จะ ขยาย connection เพื่อที่จะดำรงชีวิตที่อยู่รอดเนื่องจากเราเป็นสัตว์สังคมตามสัญชาตญาณเดิมอยู่แล้วนะครับ และการงานเนี่ยทำให้เกิดโลกาภิวัตน์ทำให้โลกพัฒนาและทำให้มนุษย์เนี่ยมี passion ในการใช้ชีวิตทำให้มนุษย์หลายๆอย่างหลายๆกลุ่มเนี่ยสามารถร่วมมือกันได้จากการงานนะครับซึ่ง3อย่างเนี่ยเป็นภารกิจทั้ง3ในชีวิตที่ผู้เขียนได้ บอกไว้ว่ามันเป็นภารกิจหลักๆของมนุษย์ที่ต้องทำนะครับเป็นปัจจัยทั้ง3นะครับผม 3 หัวข้อที่3เนี่ย ตัดเรื่องของคนอื่นทิ้งไปเสีย หากเราใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นเราจะไม่มีชีวิตที่เป็นอิสระ คุณผู้ฟัง หนังสือเล่มนี้ได้ให้ราคาของอิสระไว้สูงมากอิสระเป็นสิ่งที่มีราคาแพงนะครับ แต่มนุษย์ทุกวันนี้ต่างใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นนะครับเห็นได้ชัดเลยผ่านทางเมื่อเราเห็น คนอื่นโพสต์รูปโซเชียลมีเดียที่มีอะไรที่ ดีกว่าเรามีอะไรที่เยอะกว่าเราเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึก เจ็บหน้าอกนะครับอาจจะมีความรู้สึกอยากเหน็บแนมในใจนะครับผม ซึ่งจริงๆไม่ใช่ความผิดของเรานะครับแต่วัฒนธรรมค่านิยมหรือเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันบ่มเพาะให้ค่ากับการที่มีสิ่งของที่ดีมีของที่แพงนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งมันเลยทำให้ทุกวันนี้เราต่าง ไขว่คว้าสิ่งที่มันเป็นปัจจัยภายนอกนะครับแต่เราไม่ค่อยที่จะได้อยู่กับตัวเองสักเท่าไหร่ เราเลยรู้สึกว่าเราถูกกรอบหรือกรงอะไรบางอย่างเนี่ยครอบงำเราไว้โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องศึกษากันอีกนานนะครับผม การได้มาซึ่งความเป็นอิสระและความสุขคือการ กล้าที่จะถูกเกลียดนะครับ จริงๆผมอยากจะอ่านประโยคนี้หลายรอบเลยนะครับการได้มาซึ่งอิสระและความสุขคือกล้าที่จะถูกเกลียดนะครับถ้าเรา ไม่อยากได้อิสระและความสุขเนี่ย เราก็ต้องทำให้คนอื่นพอใจทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่พอใจ ใช่ครับผมแล้วก็ไม่ให้เกียรติตัวเองนะครับคุณผู้ฟัง แต่หากเราต้องการอิสระและความสุขในชีวิตจริงๆเนี่ย เราต้องกล้าที่จะเดินออกมาจากความคิดเห็นของคนอื่นกล้าที่จะรับคำวิจารณ์ของคนอื่นๆกล้าที่จะตัดความสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องการนะครับคุณผู้ฟัง พูดง่ายๆเลยก็คือกล้าที่จะถูกคนอื่นเนี่ยมองว่า เรามันไม่ใช่พวกเดียวกับเขานะครับผม ปัญหาจากความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการไม่รู้จักแยกแยะธุระของตัวเองและธุระของคนอื่น ธุระของใครดูได้จากผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทางลบเนี่ยปัญหาหลักเลยก็คือไม่รู้จักแยกแยะธุระของคนอื่นและของตัวเราเองนะครับ สมมติ มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาด่าเราที่เราทำงานไม่ได้เรื่องนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะดิ่งลง ความผิดจริงๆก็คือเพื่อนคนนี้ไม่รู้จักที่จะแยกแยะธุระของตัวเอง แล้วก็ธุระของเรานะครับ วันนี้เสียงมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเนื่องจากมีน้ำมูกเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ที่ผมได้บอกไปนะครับ หากเพื่อนคนนั้นเข้ามาโจมตีตัวตนเราเนี่ยเท่ากับว่าเขาไม่รู้จักแยกแยะธุระของเขา นะครับผมเรื่องของงานของเราและตัวตนของเราเนี่ยหากมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาและอยู่ดีเขามาตำหนิติเตียนในทางที่ไม่ดีนักเนี่ย ซึ่งมันเป็นธุระของเรา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออีโก้ของเราก็จะพุ่งขึ้นความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนเนี่ยมันก็จะตกลงดิ่งลงนะครับผม สิ่งที่อยากจะให้คำนึงถึงก็คือรู้จักแยกแยะธุระของตนเองและของคนอื่น ในหลายอย่างเนี่ยเราอาจจะ ก้าวก่ายเรื่องราวของอีกคนมากเกินไปจนมันเป็นความอึดอัดที่เกิดขึ้นนะครับ หากเราจูงม้าไปริมแม่น้ำเนี่ย เราจูงไปได้นะครับแต่เราจะให้บังคับให้มันกินน้ำเนี่ยไม่ได้นะครับผมเราอาจจะให้คำแนะนำเราจะพาไปในที่ที่ เป็นที่ที่ดีที่เราคิดนะครับแต่เราจะให้เขาชอบในสิ่งที่เราคิดว่าดีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับผมเนื่องจากเราเป็นมนุษย์เนี่ยชีวิตของใครก็ชีวิตของมันนะครับผม เลือกเส้นทางที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ตามประโยคที่ผู้เขียนได้เขียนเลยนะครับผมเลือกเส้นทางที่เราคิดว่า เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะครับวงเล็บสำหรับตัวเราไม่ใช่สำหรับที่คนอื่นคิดไว้นะครับผม ทุกความสัมพันธ์ต้องมีระยะห่างที่พอเหมาะไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไป ข้อนี้ก็สำคัญนะครับผมคิดว่าทุกความสัมพันธ์ที่ผมมีเนี่ย จะต้องมีระยะห่างที่ผมต้องสร้างไว้เสมอ หากใกล้กันเกินไปเราก็จะถูกก้าวก่ายธุระของเราหากไกลเกินไปเราก็อาจจะกลายเป็นคนไม่รู้จักกันนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งระยะห่างที่สำคัญเนี่ย เราต้องใช้ความรู้สึกบอกว่าเอ้ยคนนี้มันความสัมพันธ์ของเขากับเราเนี่ยมันใกล้เกินไปแล้วนะมันก้าวก่ายจนเกินไปแล้วนะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแฟนเราเนี่ยจริงๆก็จะต้อง มีระยะห่างที่พอเหมาะนะครับถ้าใกล้จนเกินไปเนี่ย วันหนึ่งก็จะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายและ ไม่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะครับผม เราจะต้องมีช่วงระยะที่ห่างบ้างใกล้บ้าง ให้มันเกิด balance นะครับผม หากคุณอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ เราควรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและไม่ต้องคาดหวังให้อีกฝ่ายทำตามที่หวังนะครับ เราเป็นฝ่ายเริ่มความสัมพันธ์เนี่ยเป็นธุระของเราที่เราควบคุมได้นะครับแต่การที่จะให้เขาเนี่ยเป็น ในตามสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยอันนั้นเป็นธุระของเขานะครับเราจะไปก้าวก่ายไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ ทุกๆความสัมพันธ์เนี่ย เราควรที่จะเป็นคนที่ไปพูดคุยก่อนเปิดประเด็นก่อน ไปสร้างความสัมพันธ์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เราไม่ต้องคาดหวังให้เขามาต้องมาตอบแทนสิ่งที่เราสร้างความสัมพันธ์เนี่ยดีขนาดนั้น นะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ธุระของเราที่เราจะไปคิดถึงคิดไปมันก็เปลืองพลังงานและเวลานะครับคุณผู้ฟัง หัวข้อที่ 4 การเป็นศูนย์กลางของโลกและสังคม สิ่งแรกที่เราจะรู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ส่วนหนึ่งของสังคมนะครับซึ่งเราก็ต้องมองทุกคนเป็นมิตรและรู้สึกว่าตรงนี้คือที่ของเราคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยคุณผู้ฟังเดี๋ยวลองคุณผู้ฟังหากอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ยคุณผู้ฟังลองมองไปรอบๆนะครับและลองมองว่าทุกคนเนี่ยคือเพื่อนทุกคนคือ มิตรทุกคนคือพวกเดียวกับคุณผู้ฟังเนี่ย แล้วคุณผู้ฟังก็จะรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้ที่เรา มีตัวตนอยู่เรามีที่ของเรานะครับคุณผู้ฟัง เราไม่ใช่ศูนย์กลางของโลกเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมที่กว้างใหญ่ เนื่องจาก จริงๆแล้วสังคมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงแค่สังคมโลกด้วยซ้ำหากมนุษย์ต่างดาวมีจริงเนี่ยก็จะกลายเป็นสังคมจักรวาลทันทีเลยนะครับคุณผู้ฟัง เพื่อระลึกไว้เสมอว่าเราไม่ใช่ศูนย์กลางของโลกเราไม่สามารถ ตะโกนออกมาแล้วทุกคนจะได้ยินนะครับเราเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของสังคมที่กว้างใหญ่ ฉะนั้น มองทุกคนให้เป็นมิตรแล้วเราจะรู้สึกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของเรานั่นเองนะครับ สร้างความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม หากคุณผู้ฟังเป็นหัวหน้าแล้วมีลูกน้องเนี่ย เราก็ควรที่จะมองในฐานะมนุษย์ต่อมนุษย์นะครับหากมองในฐานะมนุษย์หัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะไม่เท่าเทียมทันที เราจะกลายเป็นบุคคลที่มีอีโก้สูงและเราไม่พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับคุณผู้ฟังซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็เมื่อก่อนผมเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ด้วยความที่อาจจะด้วยความโชคดี ก็ถูกดึงถูกแนะนำให้เป็นคนที่ ละทิ้งอีโก้บางส่วนเพื่อที่จะเรียนรู้จริงๆอีโก้มันมีข้อดีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกลายเป็นข้อเสียของคนหลายๆคนนะครับคนที่มีอีโก้สูงเนี่ยจะไม่พร้อมที่จะ เรียนรู้ไม่พร้อมที่จะรับฟังถึงรับฟังก็จะมีความรู้สึกที่ขัดแย้งอยู่ตลอดเวลานะครับ หากสลัดอีโก้ได้บางส่วนเนี่ยมันจะทำให้เราพร้อมเรียนรู้และกล้าที่จะรับฟังไม่ว่าคนคนนั้นจะสูงหรือต่ำกว่านะครับคุณผู้ฟัง ไม่ชื่นชมหรือดุด่าแต่ให้ขอบคุณและแสดงความยินดีหรือตักเตือน แอดเลอร์ได้บอกไว้ว่าหากเราชมหรือด่าเนี่ย มันก็เป็นการใช้อารมณ์เพื่อที่จะควบคุมบุคคลคนนั้นหากเราไปชมคนนี้ว่าดีมากเก่งมาก เหมือนกับว่าเราต้องการที่จะควบคุมเขามากกว่าที่จะชื่นชมผลงานเขา แต่หากต้องการที่จะชื่นชมจริงๆควรชื่นชมที่ผลงานของเขาแสดงความยินดีกับเขาที่เขาทำผลงานได้ดี หากเขาทำไม่ดีเราควรตักเตือนที่สิ่งที่เขาทำไม่ใช่ตัวตนของเขานะครับคุณผู้ฟังยังตามทันผมนะ ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยเรา ไปด่าใครแต่ละคนเนี่ย ด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็โจมตีที่ตัวตนของเขานะครับไปโจมตีที่สิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำนะครับผม หากคุณผู้ฟังมีลูกเนี่ย หากลูกคนนั้นทำแก้วแตกเนี่ย คุณผู้ฟังเคยที่จะ หากคุณผู้ฟังมีลูกนะครับก็อาจจะไปโจมตีว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้เป็นคนไม่เคยระมัดระวังเลยเป็นคนซุ่มซ่ามมากๆเลย นะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่าประโยคที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นประโยคที่โจมตีทางตัวตนนะครับ หากคุณผู้ฟังต้องการที่จะตักเตือนเนี่ย อาจจะตักเตือนที่ว่าคราวหลังระวังกว่านี้เนี่ยนะแก้วใบนี้มันแพง อะไรประมาณนี้นะครับผม โจมตีที่ เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่คนส่วนใหญ่มักจะโจมตีที่ตัวตนของอีกฝ่าย นะครับคุณผู้ฟัง เราไม่กล้าเผชิญการแก้ปัญหาเพราะเราขาดความกล้ามากพอ นะครับหัวข้อนี้ก็ตามประโยคที่แอดเลอร์ได้บอกไว้นะครับปัญหาต่างๆเนี่ยเราไม่กล้าที่จะเผชิญมัน เพราะเราขาดความกล้าที่จะใช้พลังงานและแรงงานหรือบางทีเราอาจจะคิดว่าที่ตรงนี้ก็สบายอยู่แล้วทั้งที่จริงๆแล้วเราอยากแก้ไขใจจะขาดนะครับคุณผู้ฟัง ยอมรับในตัวเองเชื่อใจผู้อื่นอย่างไร้เงื่อนไข จริงๆหัวข้อนี้ผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามัน spark mind มากนะครับผม แอดเลอร์ได้บอกไว้ว่าจงยอมรับในตัวเองเชื่อใจผู้อื่นโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับต่อให้คนนั้นเป็นคนที่เพิ่งจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าเอ้าแล้วถ้าคนนี้มันเป็นโจรล่ะถ้าเราไปเชื่อใจเขาแล้วเขามาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราแอดเลอร์ก็บอกว่าจงเชื่อใจต่อไป หากคุณเชื่อใจคนคนหนึ่งสุดหัวใจเนี่ย เขาจะกล้าทำไม่ดีกับเราสักกี่ครั้งเชียวนะครับ ซึ่ง ก็ อาจจะฟังแล้วมันรู้สึก แปลกใจนะครับที่แอดเลอร์บอกว่าให้เราเนี่ยเชื่อใจ ทุกคนเนี่ยอย่างไร้เงื่อนไข ผมก็เลยลองพิสูจน์ด้วยการเอาวิธีเนี้ยนำไปใช้นะครับผมเชื่อใจทุกคนเลยผมให้ความเชื่อใจทุกคนทุกคน ไม่มีความเคลือบแคลงใจอย่างเดียวนะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือผมมีความยอมรับในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ยอมรับในความเป็นเขามากขึ้นนะครับคุณผู้ฟัง ส่วนเมื่อเขาทำไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ได้กระทบกับความเชื่อใจผมแม้แต่น้อยเลยนะครับ เพราะทุกคนที่ผมเชื่อใจเนี่ยต่างก็มีท่าทีที่เป็นมิตรมากขึ้นผมรู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นมากขึ้นนะครับคุณผู้ฟัง ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปในทางบวกมากๆนะครับหากเรามีความสัมพันธ์แบบเคลือบแคลงใจกับใครสักคนเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นไปในแบบที่เราคิดนะครับหากเราเชื่อใจ ใครสักคนเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะเป็นในแบบที่เราเป็นนะครับเราเชื่อใจเขาเขาก็จะเชื่อใจเรา เราไม่เชื่อใจเขาเขาก็ไม่เชื่อใจเราสุดท้าย ลบกับลบมันไม่มีทางเป็นบวกนะครับลบกับลบมันจะยิ่งลบลงไปอีกนะครับคุณผู้ฟัง ชีวิตคือจุดหลายๆจุดที่เชื่อมต่อกันไม่ใช่เส้นตรงที่จะกำหนดแผนล่วงหน้าได้ถึงจุดจบ จริงๆแล้ว ถ้าให้ผมขยายความถึงประโยคนี้ก็คือชีวิตเราเนี่ยมันเป็นจุดเหมือนกราฟที่มีขึ้นลงเป็นจุดเชื่อมต่อกันอยู่เสมอ จะให้เป็นเส้นตรงที่วางแผนตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดจบเนี่ยมัน impossible มันเป็นไปไม่ได้นะครับผม ฉะนั้นหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ไม่เห็นเป็นเหมือนที่เราได้วางแผนไว้ในตอนแรกเลยเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับมันแค่เป็นธรรมชาติของมันที่ควรจะเกิดขึ้นเราไม่สามารถวางแผนได้ว่าวันนี้เราจะเป็นแบบนี้วันข้างหน้าเราจะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งจริงๆมันก็ควรที่จะเป็นเป้าหมายของเราแต่เราจะให้บังคับให้ทุกอย่างเป็นไปในเส้นตรงเลยนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม เมื่อใดที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้รู้สึกเป็นกราฟเป็นจุดเป็นจุดโดยที่ รู้สึกเหมือนไม่สามารถควบคุมอะไรได้นักเนี่ย ก็ขอให้ตระหนักไว้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนนะครับคุณผู้ฟัง ฉะนั้นเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณผู้ฟังเนี่ยทุ่มเทกับปัจจุบันและสุดกำลังเพียงพอนะครับ นี่ก็เป็นสรุปกล้าที่จะถูกเกลียดที่ผมได้นำมาสรุปและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้นะครับผมจริงๆกล้าที่จะถูกเกลียดเนี่ยมี2ภาคนะครับ หากคลิปหน้าเนี่ยผมมีโอกาสได้ทำภาค2เนี่ยผมจะ ทำภาค2ให้คุณผู้ฟังได้ลองฟังนะครับแต่ผมบอกก่อนไว้เลยว่าความรู้ทั้งหมดในเล่มนี้ผมได้ลองนำไปใช้ทั้งหมดแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันได้ผล มันมีความสุขขึ้นกับความสัมพันธ์นะครับผม อดีตทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มีผลกับชีวิตผมมากนักสักเท่าไหร่ ผมจะสรุปหัวข้อใหญ่ๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะครับผม 1. อย่าเชื่อเรื่องแผลใจ 2. ความทุกข์ใจทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ 3. ตัดธุระของคนอื่นทิ้งไปเสีย 4. แยกแยะธุระให้ออกว่าอันนี้เป็นธุระของใคร 5. เราควรมองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้จากการรู้สึกว่าทุกคนเป็นมิตรทุกคนคือพวกเดียวกับเราคุณผู้ฟัง และนี่คือ เนื้อหาที่ผมสรุปมาจากกล้าที่จะถูกเกลียดเล่มที่1นะครับคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็ กระตุกจิตกระชากใจพอสมควรนะครับเป็นเนื้อหาที่ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเอามาอ่านดูนะครับเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆเล่มหนึ่ง นะครับผม ก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามมาจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าบอกเลยว่าเล่มนี้สนุกแน่นอนนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ